ทุกคนผมปอนะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็คลิปที่จะได้รับชมกันต่อไปนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสตรีมสดย้อนหลังเท่านั้นถ้าใครอยากรับชมความสนุกและพูดคุยกันแบบเรียลไทม์สามารถเข้ามารับชมกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ twitch.tv/pangpoundpuan เวลา 1 ทุ่มตรงของทุกวันนะฮะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมกันเยอะๆนะครับ
นี่เลย เดี๋ยวมาลอง Nurse สายนี้ดูไหนๆ Nurse ก็ buff ขึ้นมาแล้วเนาะเดี๋ยวจะลองใช้ add-on แดงเป็นเพิ่มชาร์จของการ blink 1ชาร์จแต่ว่าความเร็วในการ recharge blink เพิ่มขึ้นเป็น 50% แต่เราจะใช้เรียกว่าอะไรทับซ้อนกันก็คือใช้ add-on อีก on หนึ่งเป็นเวลาในการ recharge blink ลดลง 20% สรุปก็คือจะ blink ได้ 3 รอบนะ จากการที่ blink เพิ่ม 1 ชาร์จแล้วจะไม่สามารถทะลุผ่านสิ่งของได้ตอนนี้มันปรับเป็นสามารถทะลุผ่านสิ่งของได้ปกติแล้ว เดี๋ยวมาลองเล่นดูว่ามันจะ work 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 ขนาดไหนกัน ไปลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน ทุ่ง เมาเหน็น มาดูกันนะครับ ตอนนี้ Nurse สามารถ blink ได้3 Nurse เอ้ย3 blink สุดขนาดไหน ไป โอ้ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้เล่น Nurse นานมากเลยนะ โอ้ย recharge นานมาก จริง จริง เฮ้ย โอ้โหยไม่ได้เล่น Nurse นานเกิน ไอเวนเอ้ย ซัดเข้าไปที่หลังหนึ่งที โอ้โห recharge นานมาก นี่ถ้าไม่มี add-on เขียวจะนานขนาดไหนวะทุกคน ฮะ ถามจริง เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ โอ้ย กูหลง ไปไหนแล้ววะ มองไม่เห็นเลย ทางนี้หรอ สามลิงรู้จักไหมน้องน้องสามลิงรู้จักไหมน้องน้องมานี่ดี มานี่ดี มานี่ดี มาทำเป็นตายยาก ตายยากหนีว่าช็อตเมื่อกี้ มันก็คงช็อกอยู่อะสามลิง อย่ามาเล่นกับหมอต้าเนาะหมอต้าตาดี ได้เลย น้องสาวไหน น้องสาวไหนไหนบอกพี่สิ มันทำอะไรกันเสียงโอ้ยมันจะมีเสียง ด้วยนะ ตอนปั่นเสร็จอะ เอ้ย ตอน recharge เสร็จ อุ้ย ไม่ถึง บ้าจริง ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย ตัวแม่งดำปีเลยครับ อุ้ย อะไรอะเสียงอะไรอะ เฮ้ย เมื่อกี้คือเสียง Boon Totem ปะ ใช่ปะ เฮ้ย Undying ครับ แป๊บนึงขอเดินหาก่อน เขาตั้งใจวิ่งฉีกว่ะ เข้าไปที่หลังก่อนเข้าไปที่หลังก่อน3ลิงก์เฮ้ยก็โอเคนะผมว่าแต่ว่าอาจจะ recharge นานไปนิดนึงอะ recharge นานไปหน่อยดูดิ recharge นานจัด แต่ว่าแก้ทางพวกเซอร์สายสวนสายอะไรได้ดี ยาวๆครับ โอ้โหดูดิ นี่ไงผมเจอ boon totem แล้ว ทำลายยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงทำลายเสร็จแล้วครับ อุ้ยแล้วมันไม่มองมันมองไม่เห็นรอยเท้าด้วย โอ้โหชิบหายแล้ว วิไม่โดนด้วยหรอ อะไรวะน้า นี่คือผมไม่ได้เล่น killer นานเกินไปหรือไงวะ ถามจริง โอ้ยโอ้โหมือลั่น จะกด2 blink เว้ยเมื่อกี้มือลั่นจัดๆไม่เมื่อกี้แม่งไม่โดนได้ยังไงวะ โอ้โห โคตรสุดเลยอู้แต่ recharge นานมากครับ <laughs> ไม่โอเคเลยอ่ะเรื่อง recharge อ่ะ นานมาก เอาไปหนึ่งที โอเคสวย คลาวดี้ โอ้ยอันนี้คือโทเทมไฟโทเทมไฟสีน้ำเงินใช่ไหมไอ้ boon totem อ่ะที่มันเป็นเสียง อย่างเงี้ย อุ้ย แต่มันก็แก้ทางเซอร์ได้อยู่นะเฮ้ยแต่ ยากว่ะ ผมบอกเลย ยากจัดครับ เดี๋ยวมาฮะได้เลยโอเคหนุ่ม โอ้โหดูดิ แล้วคือกว่าเราจะแบบทำลายทีละอันทีละอันน่ะมัน นานมากเสียเวลาจัดเลยอ่ะ โดนไปก่อนหนึ่งที โดนปลายมีดไปก่อน มานี่ดิ3ลิงก์อ่ะรู้จักไหม โอ้แต่บิง3นี่คือแบบก้มหน้านานจัดๆ ต้องระวังด้วยนะแบบ บิง1มันก็จะก้มไวไง แบบก้มหน้าแป๊บเดียว บิง2ก็ระดับหนึ่งบิง3นี่ <laughs> ก้มอย่างนาน อย่างกับคนไม่เคยลืมหูลืมตามันฮิวกันตรงนี้ครับผมรู้ผมเห็น ผมรู้ทุกอย่างอ่ะ เอาไปหนึ่งแผลก่อนได้ปะ เอาไปแผลน้องดึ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 งก่อนได้ปะ ยาวๆครับ มานี่มานี่มานี่ยังไงยังไง ยังไงดี เอาไปหนึ่งทรีอุ๊ยแหลกโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยังไงดี โอ้ฉีกเลยเหรอ สวยว่ะ สาวน้อยคนนี้ โอ้ยไม่ทันได้ไงอ่ะโอ้โห สุดว่ะ อุ้ยแม่งติดอีกอีเวนเอ้ย เปลี่ยนเป้าเลยก็ได้ มานี่เลย พอดีว่ารูนยังไม่แตกว่ะ พอดีว่ารูนยังไม่แตกว่ะโทษที โทษที กูละเกียดข้าวโพดชิบหายมองไม่เห็นเลย โอ้โหไม่ถึง ให้ตายเหอะ โคตรแย่ครับช็อตนี้ แย่จริง จิงกาเบล มานี่มานี่มานี่ เฮ้ย มาทำมาเป็นชะแงมหน้าให้เห็นว่ะโทษที ทำมาชะแงมหน้าว่ะโอ้โหไม่มีรอยเท้าด้วย โกงจัด ผมบอกเลย perk อะไรวะเนี่ย อุบาทสุดๆ mega clever อุบาทสุดๆ เคยได้ยินไหม mega clever ฉลาดสุดๆ ตอนนี้นี่คืออุบาทสุดๆ มานี่ดิ ยังไงดิ ลองเล่นเขาเรียกว่าลองเล่น 3 ลิงก้มหน้านานหน่อยไม่เป็นไรมีโอกาสแก้ตัวครับชาร์จไปก่อน ชาร์จ blink ไปก่อน ชาร์จ blink ก่อน ดืดอีกเข็มหนึ่ง แกรก แกรก โอ้ยไม่โดนหรอ โอ้ยกูรำคาญข้าวโพดชิบหายเลยแม่งเอ้ย ผมมองไม่เห็นเพราะข้าวโพดเนี่ยแหละให้ตายเหอะ เออสักที แล้วตัวก็ดำปิตี นี่ถ้าเกิดเอาข้าวโพดออกนี่ น่าจะ easy อยู่นะ โคตรระเบื่อเสื้อเหลือเชื่อไม่ใช่เบื่อเชื่อพูดอะไรของเธอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำลาย boon totem ก่อน boon totem ไม่มีได้กี่อันวะเนี่ยอันนี้คือตาแรกเลยนะที่เจอ นี่แน่ เอาไปหนึ่งที ทำลายไม่ให้หมดโอ้โหแล้วบิงไม่ขึ้นด้วย ลบตบโดนแล้วเหรอ รีบลบจัง เฮ้ยจะรีบลบไปไหนน้องชาย หือ วิ่งวนตรงนี้ว่ะ สามลิงเฮ้ยสามลิงไอ้ สุดปะล่ะ เฮ้ยพอดีว่าพี่เห็นว่ะโทษที เอาไปหนึ่งทีดิ เทรดไปเลยแล้วกันนะ เทรดไปสิถ้ามันจำเป็น เทรดไปสิ เทรดไปสิถ้ามันจำเป็น เก็บไป3ลิงก์ โดนไปหนึ่งที วิไวจัด เอาไปหนึ่งทีดิ เอาไปหนึ่งทีดิ มานี่ดิ ยังไงดิ ยังไงดิ เฮ้ย ช่วยกันไวเกิน ช่วยกันไวเกินว่ะ ไม่ชอบเลย3ลิงก์แล้วครับ ตอนนี้ วิ่งฉีกยาวมั้ง ใช่ปะ วิ่งฉีกยาวว่ะ อยู่นี่ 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 โอ้โห3 blink ยังเอาไม่อยู่3 blink ยังเอาไม่อยู่อ่ะ บอกเลย มาดี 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 ไอ้นี่มันเล่น Boon Totem เก่ง เฮ้ย พอดีว่าพี่ได้ยินว่ะ พอดีว่าพี่ได้ยินว่ะ โทษที พอดีว่าพี่ได้ยินว่ะ มานี่ดิ ทำมาเป็นแบบวิ่งมากรับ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 เสียงเท้าอ่ะ เสียงเท้ามันไม่เนียนว่ะ น้อง โทษทีนะ โดนไปหนึ่ง step นะ เอาไปหนึ่งทีเอาไปหนึ่งที ชาร์จนานนิดนึงไม่เป็นไรครับ ชาร์จนานนิดนึงไม่เป็นไร ชาร์จนานนิดนึงไม่เป็นไร แต่เรามี3 blink ไง โคตรจะโกง อุ้มไปเลย จะช่วยกันก็ช่วยไป อุ้มไปเลยครับ พี่ไม่ติด พี่ไม่ติสตาริสติชึ่ง มานี่ ตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่งก่อนนะ เฮ้ย ยังไงดี ฮะ ยังไงดี เฮ้ย เอาว่ะ สาวน้อยคนนี้ มันเล่นลิ้นเอาเรื่อง มันเล่นลิ้นเอาเรื่อง เล่นลิ้นเอาเรื่อง เฮ้ย โอ้โห อยากจะฮิวมาก อยากจะฮิวอะไรขนาดนั้นนะ อยากจะฮิวอะไรขนาดนั้นนะ ก็อุ้มสิ ถ้ามันจำเป็น แล้วดาบโค้งๆอ่ะหวัดดีครับน้องสินทร ดาบโค้งๆคือ ติดเกมอื่นอยู่ เฮ้ย โอ้โห เสียงมันน่ารักเอาเรื่อง ตายไปเลยแล้วกันนะ ตายสิถ้ามันจำเป็น ไอเด็กพวกนี้มันเล่นเป็นว่ะ ไอเด็กพวกนี้มันเล่นเป็น โอ้แล้ว Boon Totem นี่คือเรามองไม่เห็นด้วยนะ โคตรแย่เลย หรือมองเห็นวะ ใช่ปะ คือมองเห็นปะ นี่คือโทเทมไฟเรา ใช่ไหม ดาบไม่ทำหน้าที่ดาบติดเกม โอเคนี้เรามองเห็นโทเทมไฟอยู่ครับ blink เลย blink เดียวพอ ตอนนี้น่าจะไม่คมแล้วล่ะพี่ว่านะ <laughs> น่าจะทื่อหมดแล้วต้องเอาไปรับแล้วว่ะ ตอนเนี้ย สุดจัด ปั่นกันอยู่หรือเปล่า ปั่นกันอยู่จริงๆด้วย พอดีว่าพี่มี3 blink ว่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ เอาไปดึงทรีเอาไปดึงทรีมานี่ดิ มานี่ดิ ต้องเอาดาบไปรับแล้วตอนนี้ มีใครรับดาบเป็นบ้าง พี่จะจ้างรับหน่อย คนหนึ่งอยู่ไหนวะ ในที่สุดผมก็เก็บ4นาทีครับโอ้ my god ไม่ได้เล่นประมาณเกือบอาทิตย์ ในที่สุดตานี้ก็น่าจะเก็บ4ไม่4ก็3อ่ะเฮ้ย อ๋อตรงนี้มีโคมไฟ เฮ้ยนี่คือการปั่น อยู่ใช่ไหมเดินเลยอย่างนี้เดินเลย อย่างนี้เดินเลย ไปอ่ะ โอ้ย มี3บิงแท้ๆ <laughs> วางไฟฉายยอมแพ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มี3บิงแต่เสือกใช้2บิงตีโอ้โหกู เอ้ยแต่ก็โอเคนะ อาจจะเรียกว่าอะไรอ่ะ recharge ช้ามาก recharge ช้ามากนั่นคือสิ่งที่แย่ สำหรับการใช้3 blink นะ แต่ว่า มันแก้ทางได้ดีมากเลยครับกับเซอร์สมัยนี้นะปุ๊บย้อนกลับมาสมมติเขาสวนมาปุ๊บเราก็หันกลับมาก็สวนอีกทีได้โอ้โหโคตรจะสุดยอด อาจจะต้องเซียนๆหน่อยนิดนึง เล่นช่ำๆก็น่าจะโอเคอะ3 blink ผมว่าโอเคนะ กับด่านโล่งๆหรือด่านหลักด่านทั่วไป ยิ่งเป็นด่านพวกนี้นี่ น่าจะดีกว่านี้ครับแต่ว่ามันเล่นยากตรงที่ว่าไอ้นี้ผมรำคาญทุ่งข้าวโพดมากๆเลย เกร GG ครับ